พระธรรมเทศนาแผ่นที่เจ็ดสิบเก้า ลำดับที่สิบเอ็ด โดย หลวงพ่ออินทวาย สันตุสโก วัดป่านาคำน้อย จังหวัดอุดรธานี แสดงธรรมในวันที่ สี่ สิงหาคม สองพันห้าร้อยห้าสิบแปด มีชื่อเรื่องว่า มุ่งมั่นตั้งใจ แล้วไปให้ถึง
วันนี้เป็นวันที่สี่ สิงหาคมพุทธศักราชสองพันห้าร้อยห้าสิบแปด เมื่อวานลูกหลานคงจำได้ที่หลวงพ่อ หยุดพูดโดยกระทันหันเพราะสมชาย ร้องแซงขึ้นมา หยุดหยุดหลวงพ่อหยุดหยุดผมคอยนานแล้วนะ สมชายก็เลยร้องเพลง งวดที่สองแต่เมื่อเช้าเช้ามืดอีกครั้งหนึ่ง พองวดที่สองเอาอีก เมื่อวานทั้งสามสี่ครั้งสมชายร้องนะ ร้องเพลง เราก็คิดว่าฝนจะหยุดเพราะมันตกมาหลายวันแล้วแต่ที่ไหนเร่งเร่งใหญ่เลยเมื่อฝนเมื่อวานเนี่ย ตอนหัวค่ำ ก็ตกยกหนึ่ง แล้วก็ตกกลางคืนอีกยกหนึ่ง เมื่อคืนได้เสียงพวกเขียดพวกอะไรร้องยัง <coughs> ทางหลังวัด แสดงว่ามีน้ำพวกกบพวกพวกเขียดวางไข่ มันร้องมันร้องเสียงระงม แสดงว่าทางหลังวัดของเราทางในวัดของเรามี น้ำขังขึ้นมาแล้ว ทำให้พวกพวกกบเขียดเข้าวางไข่แต่ก่อนหน้านี้มันไม่ร้องนะ มันก็ระวังระวังเหมือนกันกลัววางไข่ไปแล้วกลัวลูก ออดมันจะตาย มันก็รู้จักเหมือนกันนะพวกสัตว์นะ แต่เมื่อคืนรู้สึกว่าร้อง เพราะว่าฝนตกเมื่อวานแรงพอสมควร ได้น้ำได้เนื้อ เมื่อวานเนี่ย วันนี้ หลวงพ่อฉันจังหันเสร็จแล้วหลวงพ่อจะไปธุระนะคณะสัตยาญาติโยมลูกหลานพระเณรทุกองค์ หลวงพ่อจะลงไปกรุงเทพสัตหกรณียะ ไปถ้าไม่มีธุระอะไรต่ออีกก็คงไปสองวัน สองวันก็คงจะกลับมา ไปคราวนี้ก็รู้สึกว่า ญาติโกโหติกาญาติโยมเก่าแก่ขององค์หลวงตา <coughs> <coughs> ญาติโกโหติกา เก่าแก่ขององค์หลวงตาอายุแปดสิบกว่าท่านไม่เคยนิมนต์เลย คราวนี้ขอนิมนต์ ท่านอาจารย์ ลงมา ลักษณะวันเกิดของท่านลักษณะอย่างนั้นแหละ หลวงพ่อก็เห็นว่าเป็นผู้ มีพระคุณ มากมายหลวงพ่อก็เออเอาลงไป ลงไปก็คิดว่าจะไปพักค้างที่สวนแสงธรรม วัด สำนัก ของหลวงตานั่นแหละ จากนั้นก็ไปทำธุระเสร็จแล้วก็กลับมาพักค้างอีก ไม่มีอะไรก็คงจะกลับขึ้นมา ถึงยังไงให้ครูบาอาจารย์ ลูกหลานพระเณรทั้งหลายนะ อยู่ด้วยความสงบ ตั้งอกตั้งใจภาวนา ทางในครัวก็เหมือนกัน ช่วยๆกันดู พระเณร สร้างบุญสร้างกุศลร่วมกัน ครูบาก็ตั้งใจภาวนาศรัทธาญาติโยมก็ ทั้งภาวนาไปด้วยทั้งเตรียมอาหาร ทำบุญไปด้วย ได้ทั้งสองอย่าง ได้ทั้งศีลได้ทั้งทาน ได้ทั้งภาวนาทั้งสามอย่างอีกต่างหากนะ ได้ทั้งทานทั้งศีลทั้งภาวนา ทั้งสามอย่าง พวกเราอยู่ทางในครัว ทางพระสงฆ์ก็ได้ได้รักษาศีล ได้ภาวนา สมถะวิปัสสนาถ้าจะว่าสามก็สามเหมือนกันนะ เร่งภาวนาของใครของเรา ประกอบคุณงามความดีของใครของเรา เพราะนั้น เรื่องทำคุณงามความดี ในหลักของพระพุทธศาสนาเนี่ย มีมากหลากหลายแต่ถึงยังไง ก็เป็นบุญกุศลเข้าสู่จิตใจของพวกเราท่านทั้งหลาย พระในครั้งพระพุทธเจ้า ในวัดป่าเชตวันมหาวิหาร พระที่เป็นเพื่อนกัน ที่เพื่อนเพื่อนสหายกัน ห้าองค์ องค์หนึ่งบอกว่าโอ้การรักษาตาเนี่ย รักษาอารมณ์ทางตาเนี่ยยากมากพอเห็นเข้ามาแล้วมันแทงตับเข้าไปในใจ บางทีก็เกิดราคะบ้างโทสะบ้าง ราคะคือคือความชอบใจเห็นรูปสวยๆฮะ มันก็แทงใจพระหนุ่มฮะ บางทีเห็นเขาอากัปกิริยาเห็นคนแสดงออกมา ทางตาเนี่ย พอเห็นเข้ามาแล้วก็มันแทงเข้ามาในใจอีก เอ๊ะจะทำอย่างไงใจจึงใจของเราจึงไม่กระเพื่อมอ่า พยายามรักษาตา พอเห็นเข้ามาแล้วก็ เห็นได้สักว่าเห็นรูปแต่สักว่ารูป ไม่ใช่เราไม่ใช่ของเรานะมันก็ปฏิเสธยากเหลือเกิน ตาเห็นในสิ่งที่เขาแสดงอับกับกิริยาที่ไม่พอใจ เราก็ทำใจอีกตาเห็นได้สักว่าเห็นไม่ใช่เราไม่ใช่ของเรา เขาทำก็เป็นเรื่องของเขา แต่มันก็ทำใจยากอีก ไอ้พวกหูก็เหมือนกันเลย พอได้ยินเสียงร้องรำทำเพลงขึ้นมาก็ มันก็แทกกับหัวใจ อืม ชอบอย่างนั้นชอบอย่างนั้นรักอย่างนี้ขึ้นมาเลย ใจของพระเนี่ยก็สะเทือนสะท้านอีกเหมือนกัน แต่พอได้ยินเสียงเขาด่าท่านก็ก็โมโหขึ้นมามันก็ ไปอีกแบบหนึ่งว่า มีทั้งรักมีทั้งโกรธเหมือนกันนะ มีทั้งโลภมีทั้งหลงมันครบหมดเลยท่าน ทั้งพระทั้งห้าองค์องค์หนึ่งรักษาตาองค์หนึ่งรักษาหูองค์หนึ่งรักษาจมูกองค์หนึ่งรักษาลิ้นไอ้ลิ้นก็ไม่ใช่ธรรมดาที่รสอาหารเนี่ยนะ องค์หนึ่งรักษาสัมผัสเนี่ย ทั้งทั้งห้าองค์ แต่ได้ก็มานั่งคุยกันการรักษาตานี่ยากมากว่ะ ทั้งองค์รักษาหูโอ้ย ผมว่ารักษาหูเนี่ยยากกว่ารักกว่า การรักษาตานะ องค์หนึ่งโอ้รักษาจมูกนั่นนะ เนี่ยสำคัญกว่านะ คือห้าองค์ต่างคนก็ต่าง ว่า ตัวของตัวเองสำคัญ ในการรักษาทวารทั้งห้า แต่นี่ก็มาถกเถียงกันว่า ไม่มีใครตัดสินใจได้หรอกนอกจากพระพุทธเจ้า เราควรจะเข้าไปกราบพระพุทธเจ้าให้พระพุทธองค์ตัดสิน แต่นี่ก็เลยพระทั้งห้าองค์ก็เข้าไปกราบพระพุทธเจ้าทั้งห้าองค์ พอไปกราบก็เลยเล่าความในใจกราบทูลพระพุทธเจ้าพระพุทธเจ้าก็ไม่ให้ความเสียใจทุกองค์นะ ท่านไม่ได้ให้ความเสียใจทุกองค์ ท่านก็ให้กำลังใจทุกองค์เออพวกท่านทั้งหลายรักษา ทวารทั้งห้านะก็มีประโยชน์ทุกองค์ แต่ตามไม่จริงน่าจะถวายน่าจะ รักษาทุกทวารนั้นเลิศประเสริฐกว่า แต่หากว่าพวกท่านทั้งหลายไม่รักษาทวารน่ะ นั่นแหละ กิเลส โลภโกรธหลงราคะโทสะโมหะจะเข้ามาเหยียบย่ำ ในตัวของท่าน แต่พวกท่านทั้งหลายในชาติที่แล้วชาติก่อนๆในอดีตชาติ พวกท่านทั้งหลายไม่รักษาทวารพวกเธอถูกความถูกจิบหายมาแล้วนะ พระพุทธองค์แสดง พระเด่นทั้งห้าองค์นะ ถูกความจิบหายมาแล้ว พระสงฆ์ที่นั่ง นั่งฟังอยู่เป็นร้อยเป็นพันฮะ ฟังธรรมเทศนาของพระพุทธเจ้า พระเหล่านั้นก็กราบทูลพระพุทธเจ้าว่าสมัยไหนพระเจ้าข้าที่พระ ห้าองค์เนี่ย จิบหายมาเพราะไม่สำรวมตาหูจมูกลิ้นกายใจเนี่ย สมัยไหนพระเจ้าข้า พระพุทธองค์ว่าสมัยหนึ่งก่อนหน้านี้ในอดีตชาติ สมัยนั้นเราเป็น ลูกพระเจ้าแผ่นดินคนที่ร้อย คือพระเจ้าแผ่นดินมีลูกมากใช่ไหม เหมือนกับรอห้าลักษณะอย่างนั้นนะ แต่นี่ก็พระเจ้าแผ่นดิน กรุงพาราณสีนี่ก็มีลูกถึงร้อยคนในลูกร้อยคนเนี่ย แต่คนสุดท้องเนี่ย เเชื่อในโอวาทของพ่อของแม่พ่อแม่เออ พระราชโอรส ดูแลพระปัจเจกพุทธเจ้านะ คือนิมนต์พระปัจเจกพุทธเจ้ามาฉันที่เวียงวัง ก็ต้องตั้งให้องค์หนึ่งเป็นผู้รับภาระแต่องค์นี้เป็นคนมีศรัทธาทีนี้ สมัครใจเข้าไปเลยผมจะเป็น ผู้ดูแลอุปถัมภ์ประถาก พระพุทธเจ้าพระปัจเจกพุทธเจ้า เป็นผู้ดูแลรับทุกอย่าง เวลาเข้ามาในเวียงวังเนี่ยเป็นผู้ถวายภัตตาหารเป็นผู้ประเคนสิ่งของเป็นผู้รับผิดชอบ เป็นผู้ใหญ่ในเวียงวังพระปัจเจกก็ได้รับความ สะดวกสบายเพราะว่า ฟ้าชายเล็กเป็นผู้ดูแล แต่นี้พอ ดูต่อมาฟ้าชายเล็กเนี่ยก็คิดคิดในใจเอ๊ะ ได้ยินว่าพระปัจเจกพุทธเจ้าเป็นผู้มี อิทธิฤทธิ์เป็นผู้รู้อดีตอนาคตปัจจุบัน ท่านคงจะรู้ว่าเนี่ย ในกรุงพาราณสีเมื่อพระบิดาสวรรคตแล้วเนี่ยใครจะได้เป็นพระเจ้าแผ่นดิน แทนพระบิดาเนี่ย พระปัจเจกพุทธเจ้าต้องพระองค์ต้องรู้ แต่นี้ทั้งร้อยองค์น่ะ เราเป็นองค์ที่ร้อยน่ะ จะเป็นองค์ไหนหนอจะได้เป็น พระเจ้าแผ่นดินนะ ต่างคนก็ต่าง ถึงจะไม่คิดมากก็ต้องคิดในใจนะเพราะความมักใหญ่ไฟสูงของ มนุษยชาติใช่ แต่นี้ฟ้าชายก็เลยกระซิบกระซาบถามพระปัจเจกพุทธเจ้า อย่างพอมั่นใจว่าพระปัจเจกพุทธเจ้าเป็นผู้รู้อดีตอนาคตอย่างที่ว่า พระพุทธเจ้าค่ะพระปัจเจกพุทธะครับผม เมื่อ พระบิดา สวรรคตแล้วเนี่ย ข้าพระองค์จะได้เป็นพระเจ้าแผ่นดินไหมหนอพระเจ้า พระเจ้าข้า พระปัจเจกท่านก็รู้อดีตอนาคตใช่ไหมครับโอ้ไม่ได้เป็นหรอก เพราะว่า พระองค์เป็นองค์องค์สุดท้องนะเป็นองค์ที่ร้อยนะ นะ แต่คงจะนั่นนะองค์พี่ๆเขาจะนะจะได้เป็นเราก็เป็นนั่นนะ องค์สุดท้องไม่ได้เป็นหรอกเพราะมันไกลเหลือเกินยาวเหลือเกิน นาน องค์มาถึงเรานะ แต่ว่ามีช่องทางอยู่นะ มีช่องทางอยู่ คือเนี่ยเมืองตะกศิลาเนี่ย พระเจ้าแผ่นดินสวรรคตแต่หาผู้ หาผู้ครองราชย์ไม่ได้ เออ มันคงจะเป็นผู้หญิงอาจจะไม่มีลูกนะ ไม่เพราะเขาจะต้องเสี่ยงราชรถ เสี่ยงราชรถ แต่ถ้าว่าพระองค์ไป ให้ทันภายในเจ็ดวันเนี่ย จะได้เป็นนะจะได้เป็นพระเจ้าแผ่นดิน แต่ว่า ในขณะที่เดินทางนั่นนะ พระองค์ต้องสำรวม กายวาจาใจ อย่างเข้มงวดนะ อยากเห็นไม่เห็นอยากดูไม่ดู เอออยากนอนไม่นอน เออ ต้องสำรวมกายตำสำรวมตาทั้งตาทั้งหูทั้งจมูกทั้งลิ้นทั้งกาย จะนอนไม่นอนสัมผัส อยากจะสัมผัสอะไรไม่ห้ามเด็ดขาดไม่มอง ไม่ฟัง ถ้าพระองค์สำรวมได้อย่างนั้นจะได้เป็นพระเจ้าแผ่นดิน เมื่อไปถึงเมืองตะกศิลา ทางพาชายเนี่ยว่า แต่ระวังนะ เพราะว่า ตามลายทางนะมันเป็นรากสด รากสดก็คือผีกระสือผี เอ่อผีแปลกปลอม กินคนตามลายทาง แล้วรากสด ถ้าว่าพระองค์ไม่ระวังเนี่ย รากสดกินหมดนะ อันตรายมาก ถ้าไม่พระองค์ไม่เข้มแข็งอย่าไปเลย ทางกุมมารเนี่ยเอ้ยถ้าไม่เชื่อเราเราไม่เชื่อเราเราจะเชื่อใครวะ ไปได้พระเจ้าข้า เออเอาไปก็ไป จากนั้นก็ปบปับไปก็ออกจากนั้นก็ไปเตรียมกระเป๋า ใส่กระเป๋ หนังเลยใส่อาหาร พอที่จะกินได้ของแห้งภายในเจ็ดวัน ทางน้ำด้วย ใส่กระเป๋าเข้าไปเลย เดินเลยออกไปจากเวียงวัง พวกมหาดเล็กทั้งหลายเห็นอ้าว พระชาย เล็กจะไปไหนเนี่ย ไปเมืองตะกศิลา อ้าวพวกผมขอติดตามไปด้วยอ๋ออย่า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 ไป เออ อันตราย เออพอเราได้รับ สั่งมาแล้วถ้าว่าสู่เจ้าไม่ระวัง ไม่สำรวมตาหูจมูกลิ้นกายเลย นั่นแหละพวกท่านสู้เจ้านั้นเป็นอาหารลักสด ไม่ได้เราไปคนเดียว ไม่ขอติดตาม เออพระองค์ทำยังไงพวกผมทำอย่างนั้น เออ โดยจะเข้มแข็ง เออเอาแต่จะเข้มแข็งกับสุดว่าแท้แต่เร็วนะ พวกนี้ก็ปุบปับจัดการเร็ว เดินตามไป เนี่ยไปเป็นพวนนะ พอไปไปไปเดินทางไปกับ พระเจ้าฟ้าชายนี่ก็แบบ ไม่ได้มองหน้ามองหลังมีแต่เดินดุ่มเมืองตะกศิลาอย่างเดียวเลย เออให้คำไม่ได้มองอะไรไม่มองแต่ถนนท่านเองอ่ะ เออพวกสาวสวยๆตามลายทางทีนี้เขาก็ ตั้ง โต๊ะ เหมือนกับเราตั้งโรงทานลักษณะอย่างนั้นเนี่ยเห็นคนต่างถิ่นเนี่ยเชิญเจ้าข้าเชิญรับดื่มน้ำ ทานอาหาร พระชายก็บอกอย่านะอย่านะ อย่านะนี่แหละ อันตรายนะ มีแต่เตือนฟ้าชายก็เดินดุ่มอย่างเดียว แต่พวกลูกน้องบริวารใหม่ๆมันก็ยังไม่หิวเท่าไหร่ก็มอง กันแล้วแล้วไปเดินไปเดินไปยิ่งหวานไปเรื่อยว่างั้นเถอะไอ้พวกที่ เชิญเชิญเนี่ยเจือยแก้ว มีแต่ ภาษาดอกไม้ทางนั้นทีนี้ ไอ้พวกทหารที่เดินตามเนี่ยก็ ทีแรกก็ทำท่าใจแข็งใช่ไหม พอโตมาแล้วก็มองมองเห็นแล้วก็ เดี๋ยวเดี๋ยวแวะไป ดื่มน้ำสักหน่อยแล้วก็จะเดินตามลงไป ก็เลยบอกกับหมู่ ไปผมจะผมจะเดินตามเร็วๆที่สุดเดี๋ยวผมจะดื่มขอดื่มน้ำสักก่อนมันหิวน้ำพอดิดื่มน้ำเข้าไปเขาก็เอาอย่างอื่นเข้ามาให้กินอีกป่ะเนี่ย มันไม่ไม่มันมันมีแต่น้ำอย่างเดียวแต่เนี่ย เกี่ยวพาราสี ลากขี่เข้าไปทีนี้โอ้ยไม่ไปแล้ววะ ให้ลูกพี่ไปเถอะ ผลที่สุดก็หมดไปทีละคนสองคนคนสองคนเอาไปมาเลยหมดจริงๆบ่ะเนี่ย พอตกกลางคืนมากันนะพอค่ำเข้ามาเขาก็ลากเลย มันผีกระสือทั้งหมดใช่ไหมนะ มันก็กินหมดเลยกินพวกทหาร กินพวกทหารที่ติดตาม มีแต่พระเจ้าแผ่นดิน มีแต่เจ้าฟ้าชายเจ้าฟ้าชายเดินดุ่มอย่างเดียว จนไปถึง เมืองตะกัศิลาเสร็จแล้วก็มันหาที่พักไม่ได้ ก็เลยไปพักในอุทยานของเขา พอพักอุทยานจากนั้นก็พวกราชรถเขาก็เสียงราชรถวันนั้น เทพเจ้าเราเทวาทั้งหลายใครจะได้มาเป็น ผู้ใหญ่ปกป้องประเทศชาติขอให้เทพเจ้าเราเทวา พระสยามเทวาธิราชอย่างที่พวกเรากล่าวถึงเนี่ย ให้ ราชรถนี้ไปพาดไปเกยคนนั้นแล้วก็ขอให้คนนั้นมาปกครองประเทศชาติด้วยความร่มเย็นผาสุขเขาก็ พวกพราหมณ์เขาก็ เชิญเทพเจ้าเหล่าเทวาอย่างนั้นอ่ะ แต่เสร็จแล้วก็ เสนาอำมาตย์ทั้งหลายก็ตกแต่งหน้าบ้านของตัวเองเพื่อเพื่อจะให้ราชรถมาพาดมาเกยฮะ เออไม่รู้ว่าดอกไม้อะไรก็แต่ตกแต่งตรงของใครของเรา ใครๆก็อยากเป็นพระเจ้าแผ่นดินทั้งนั้นแหละงั้นแหละ แต่เต้นี้ก็ม้า ราชรถเนี่ยก็วิ่งนะ พอปล่อยเข้าไปแล้วก็วิ่งไปทาง ทิศทักษิณแหละวิ่งไปจนทิศตะวันออกมาทิศตะวันตก วิ่งรอบพระนครถึงสามครั้งนะ รถมาวิ่งพวกทหารพลก็วิ่งตามตลอดนะ พอวิ่งเข้าไป หันหน้าไปทางอุทยาน อ พอไปถึงกับ ราชกุมาร ฟ้าชายกำลังนอนอยู่ในแท่นหิน อยู่ในแท่นหิน ให้เอาผ้าคลุมเหนื่อยเลยเนี่ยเดินทางทั้งเจ็ดวันนะ พวกม้าตอนนี้ก็ไปถึงกับไปยืนกึก อยู่ในแท่น อยู่ในหน้าแท่นหิน พวกนี้ก็ลงพวกนี้ก็ลุมเข้าไปเลย เห็นคนนอนอยู่ที่นั่น พวกนั้นเขาก็เปิดดูฝาเท้า พอเปิดปูฝาเท้าดูโอ้ผู้นี้เป็นผู้มีบุญหนักสักใหญ่พราหมณ์ว่านะ ทางฟ้าชายนี่ก็ เปิดหน้าดูเออ เออป่าโอ้ลาดจะลดมาเกยพาดเราแล้วเนี่ยใจใหญ่เลยเนี่ยท่านี่ พอเปิดหน้าดูแล้วก็ปิดหน้าอีก พอเนี่ยขอเชิญท่าน บุญ ลาดจะรถมาพาดมาเกยท่านแล้วขอเชิญท่าน เป็น ไปเป็นเจ้าเมืองเจ้าแผ่นดินก็ว่ากันนะ เปิดมาครั้งที่สองครั้งที่สามก็เลยลุกขึ้นมาอ้าวเป็นยังไง เป็นยังไงจะให้มาเชิญข้าพเจ้าไปเป็นพระเจ้าแผ่นดินเพราะอะไร เขาก็บอกว่าพระเจ้าแผ่นดินสวรรคต ยังหาเจ้าครองเมืองไม่ได้ จึงได้เสี่ยงทายราชรถ ราชรถที่มาพาดมาเคยมาถึงท่านแล้ว ขอท่านจงเป็น เข้าไปเป็น รับตำแหน่ง ผู้ใหญ่ปกครองแผ่นดิน เอออ้าวได้ ก็เลยขึ้นรถแล้วก็แห่ครอบเข้าไปในเมือง พอในเมืองเขาก็ มีการเสี่ยงทายถามปัญหา ตอบได้หมดทุกอย่าง เขาก็เลยอภิเษกขึ้นเป็นพระเจ้าแผ่นดิน พระเจ้าแผ่นดินขึ้นมาอยู่ในเศวตฉัตรแล้วแต่เนี่ยพระองค์ก็นึกย้อนหลังโอ้ตาย เราที่ได้มาเนี่ยเพราะเรามีความอดทน เรามีความมุ่งมั่น เราฝ่าฟันอุปสรรค ตามลายทางมา ลูกน้องบริวารของเรามาด้วยกันตายหมด เพราะเหตุไรเพราะไม่มีความอดทน ไม่มีความ ไม่มี ความจริงจังและจริงใจ แต่สำหรับเราเนี่ย เราได้ฟัง คำธรรมเทศนาของปราชญ์ คือพระปัจเจกพุทธเจ้า เรามีความแน่วแน่มีความเชื่อมั่น มีความตั้งใจจริง เราจึงได้ มาเป็นอยู่ในเสวตฉัตรอย่างนี้ ถ้าเราทะเลถลายเหมือนกับทหารของเราเราก็คงจะเป็นอาหารของรากรากสดไปแล้ว อาหารของผีอาหารของยักษ์ตามลายทางไปแล้ว แต่เราผ่านมาได้น่าภาคภูมิใจ นี่เมื่อท่าน ได้เสวย เเข้าไปอยู่ในเสวตฉัตรเป็นพระเจ้าแผ่นดินเต็มรูปแบบแล้วนะท่านก็นึกย้อนหลัง ท่านภาคภูมิใจใน ในในในตัวท่าน นี่แหละนิทานหรือว่า นิทานและชาดกในเรื่องนี้สอนให้รู้ว่า ถ้าเรามีความมุ่งมั่นมีความตั้งใจ อย่างพวกเราเข้ามาบวชในพระพุทธศาสนาเนี่ย เรามีความตั้งใจมีความมุ่งมั่น เรามาเพื่ออะไรเรามีจุดประสงค์อะไร เรามีความต้องการอะไร ในใจของเราเราเข้ามาบวชในคราวนี้ เราก็มุ่งหวัง เน้นเรื่องภาวนาจิตภาวนาเราจะพยายามนั่งให้นานที่สุดเดินให้นานที่สุด ให้มีสติสัมปชัญญะในตัวของเราให้มากที่สุด นี่แหละ ความสำเร็จสมความมุ่งมั่นปรารถนาเหมือนกับ พระเจ้าพระเจ้าแผ่นดินใหม่เหมือนฟ้าชายที่ท่านไปอยู่ที่เมืองตักศิลา ก็จะได้สำเร็จสมความมุ่งมั่นปรารถนา แต่ถ้าว่าพวกเราหล่อๆแหละๆก็ยังเป็นเป็นอาหารของกิเลสทั้งหมด ในกิเลสราคะดูดกิเลสโทสะดูดกิเลสโมหะดูด ไปไม่ถึงไหนล่ะเพราะอะไรเพราะเราอ่อนแอเราปวกเปียกนะ เราไม่ไม่ไม่เชื่อมั่นในตนเองเพราะนั้นให้พวกเราทุกองนะ นิทานหรือว่าชาดกเรื่องนี้เนี่ยพระพุทธเจ้าที่ท่านตรัสอยู่ที่กรุง สาวัตถีวัดป่าเชตวันท่านสอนภิกษุห้าองค์ ไม่สำรวมตาหูจมูกลิ้นกาย พระองค์บอกว่าให้พวกท่านทั้งหลายสำรวมตาหูจมูกลิ้นกายใจ อย่าให้จากกายใจอย่าไปคิด ออกนอกลู่นอกทางปรุงอย่าไปปรุงฟุ้งออกไปทางทางกิเลสราคะโทสะโมหะ ใจของเราอย่าไปปรุงไปทางตาเมื่อเห็นรูป อย่าไปไปทางหูไปทางจมูกทางลิ้นทางกาย ใจของเราให้นิ่งให้มีเป็นให้เป็นสมาธิ ถ้าพวกท่านสำรวมอย่างนี้แล้วพวกท่านทั้งหลายจะประสบสำเร็จสมความตั้งใจ พระห้ารูปได้ฟังธรรมเทศนาของพระพุทธเจ้าทั้งห้าองค์ได้สำเร็จพระโสดา ไม่ถึงพระอรหันต์นะ ก็ยังดีได้เป็นอาหารรองท้องไว้ก่อน ทั้งห้าองค์ได้สำเร็จพระโสดาแต่หลวงพ่อวันน่าจะ น่าจะได้สำเร็จเป็นพระอรหันต์ไม่ถึง ได้สำเร็จพระโสดาพระห้ารูปนั้น นี่แหละ อันนี้ก็เป็นตัวอย่างที่ดีสำหรับพวกเราทุกๆท่านเหมือนกันถ้าว่าพวกเรา มีความตั้งใจมุ่งมั่น เราเห็นว่าสิ่งนี้ดีล่ะเนี่ยอย่าง พระโพธิสัตว์ อย่าง เจ้าฟ้าชายกุมาร ถึงยังไงไปถึงกรุง ตักกศิลาแล้วโดยพระปัจเจกพุทธเจ้าพยากรณ์ไว้แล้วเนี่ยต้องเป็นอย่างนั้นไม่เป็นอย่างอื่น ถ้าไปถึงจุดนั้นเราต้องได้เป็น ท่านจะไปเลาะและได้ยังไงนี่แหละ ท่านก็มีความมุ่งมั่นตั้งใจ ไม่มองใครเลยนะ ทั้งที่ตามลายทาง มีแต่สาวสวยทั้งนั้น ร้านอาหารมีแต่ดีๆทั้งนั้นใครจะไม่อยากอาหาร ใครจะไม่อยาก เข้าไปใกล้ ที่สิ่งที่ต้องการแต่ว่าสิ่งนั้นเป็นพิษ เป็นพิษเป็นภัย เราถ้าขืนไปอยู่ไปอยู่จุดนั้นเข้าไปกันนะ ไปไม่ถึงไหนเป็นอาหารของ ความชั่วครอบงำทั้งหมดนะเพราะนั้นเราอย่าไป อยู่ในเป็นอย่าเป็นอย่าเป็นปุ๋ยหรือเป็นอาหารของสิ่งที่ความชั่วเหล่านั้น เราต้องพยายามเดิน กัดฟันสู้ ก็ถึงจุดหมายปลายทาง เพราะนั้นขอให้พวกเราคณะสัตยาญาติโยมพระเณรลูกหลานทุกองค์นะ หลวงพ่อไม่อยู่หลวงพ่อไปทำธุระก็เป็นห่วงลูกหลานเหมือนกันนะ สรุปแล้วให้เป็นคนดีเป็นพระที่ดีอยู่ในกรอบหลักพระธรรมวินัย ต่างองค์ต่างประกอบสร้างสร้างบุญสร้างกุศลเข้าสู่จิตใจ อย่างหลวงพ่อเคยพาดำเนินพาเดินพาทำมานั่นแหละ ถ้าลูกหลานเดินตามปฏิบัติตามก็จะได้รับความสงบร่มเย็นเป็นสุขทางด้านจิตใจของ ลูกของหลานทุกคู่ทุกคน ต่อนนี้ไปรับพร พระสงฆ์อนุโมทนาให้พร